วันนี้เนี่ยก็เป็นการรีวิวนะครับ รีวิว โบสถ์วัดสันติวนาราม ผมก็มาอยู่ที่หลายวันแล้วเลยวันนี้ สร้างโบสถ์เขาติดนู่นติดนี่มาจนดูก็ จะเสร็จไปประมาณนะหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ นี่คือเป็นโบสถ์ ที่กำลัง ต่อเติมใหม่อ่ะคือสร้างมานานแล้วหลายหลายปีแล้วครับก่อนหน้านี้ก็ ตากแดดอยู่นานนะพระประธาน เมื่อก่อนหน้านู้นผมผมมาแม่โทษทีครับผมมานั่นนะ อืม พระประธานยังตากแดดตากฝนอยู่เลย เมื่อสองปีที่แล้วผมมาเนี่ยปีกว่าสองปีนี่แหละ แล้วมาช่วงนี้เออเขาก็สร้างขึ้นมา โดย พระอาจารย์ก็ท่านมา ประจำพรรษาที่นี่เป็นอ่า รองรักษาการนะเนาะรู้สึกรักษาการเจ้าวาดนี่ไงไม่ทราบนี่เนาะ อยู่ที่วัดสันติวนารามเนี่ย ก็เลยได้มาจัดสร้าง เนี่ย โดยต่างถิ่นต่างที่เนาะ บริจาคสร้างโน่นสร้างนี่ แล้วก็นี่ก็ ทำไป สร้างเที่ยวนี้ไปก็ หลายหลายเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าประมาณสี่หรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ภายในโบสถ์นะครับนี่ด้านนอกด้านนอกที่ถมดินอะไรไว้นี่ เนี่ยเดินไปเนี่ยมาดู นี่นะครับ ลายที่ช่างเขามาติดไว้เนี่ยช่วงนี้ยังไม่ได้ทาสีเนาะ ลายนี่สวยงามนะครับท่าน ผู้ชม เนี่ยลายเนี่ยก็ช่างก็ทำอยู่สอง ช่างมีอยู่สองคนนั้นนะเป็นสามีภรรยาด้วยกันนะทำ เนี่ยทำครับมารอกันที่นี่เลย ช่วงนี้มันช่วง อะไรอะ ช่วงอะ ถูกล็อกดาวน์ล็อกดาวน์หรือว่าเคอร์ฟิวเนาะ ไปไหนไม่ได้เลยก็ต้อง อยู่ทำที่นี่เลย สองคนพ่อเมียนะเนาะ ก็เนี่ยทำนี่ภายในโบสถ์นะครับท่านภายในโบสถ์ เนี่ยยังทำไม่ทันเท่าไหร่เนี่ย เสียงนกพิราบมาจ้องละจ้องอยู่แล้วเนี่ยในโบสถ์เนี่ยพระธานตรงเนี้ย ก่อนหน้านั้นก็รู้สึกว่าจะตากแดดตากฝนอยู่นาน มาช่วงนี้พระประธานได้อยู่ในร่มแล้วเนาะ แต่ไม่รู้ช่วงไหนก็จะเสร็จสับสมบูรณ์ ผมก็นี่เดินตอนนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่กดติดตามผมนะ ช่องนี้รู้สึกจะเป็นช่องอ่า มังกรแดงนะครับ ผมก่อนหน้านู้นอิสระทิพย์แต่ผมมาได้เปลี่ยนมาเป็นมังกรแดงครับมังกรแดง เนี่ยวันนี้ว่าจะอัพไป สักคลิปหนึ่ง ทดลองดูนะครับท่าน เนี่ย เนี่ยนี่นี่ก็ถ่ายด้านข้างมาถ่ายนี่ก็เสียงของกันผมก็ เดี๋ยวจะหล่นไป ตากล้องก็อายุมันน้อยเหลือเหลือน้อยแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยด้านด้านข้างเนี่ยด้านข้าง เนี่ย ถ่ายด้านข้างนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายลายข้างบนสักน้อยหนึ่งขึ้น จะปีนบันไดขึ้นไปถ่ายลายข้างบนสักหน่อย ขึ้นไปถ่ายลายที่เขาทำรูปช่างจะทำเป็นรูปมา ช่อช่อฟ้ายังไม่ทำมาทำใบละกาครับ และเป็น รูปพญานาคนี่ครับสวยงามนี่นี่ด้านหน้านี่หน้าหน้าบันนี่ เนี่ยครับ ฝีมือนะครับ โอเคเลยนี่เนี่ย ทำไปได้ด้านหน้าเนี่ย นี่ด้านหน้า ทำช่วงด้านหน้าเนี่ยครับท่านพี่น้อง ผมขึ้นมาถ่ายถ่ายกลัวแล้วเสียวเหมือนกันกลัวเสียวจะหล่นเนาะ <laughs> เสียวจะหล่นนะครับนี่ มาเนี่ยดูสวยงามนี่ลงสีลงอะไรแล้วเนาะ สองคน ผัวเมียภรรยา รู้สึกว่าจะเป็นคนพื้นเพที่นี่ผมก็ไม่ทราบอยู่เอออยู่นู่นครับอยู่รู้สึกจะ สุโขทัยมั้งอยู่สุโขทัยหรือกำแพงเพชรเนี่ยนะ สุโขทัยเห็นช่วงนั้นที่เขายังไม่ปิดนะ เขาจะกลับ ไปเยี่ยมบ้านนะเพราะมีลูกน้อยลูกน้อย เนี่ย ด้านนี้ก็เป็นด้านโรงเรียน นี่ก็ด้านข้างโบสถ์ ถ่ายด้านข้างให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ได้ชมกันแล้วครับนี่ครับ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ครับโดนล็อกโดนล็อก <laughs> อยู่ก็เลยถ้าอยู่ที่บ้านนี่ก็เลยอยู่บ้าน ต้านโควิดเพื่อชาติแต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านผมอยู่วัด ผมอยู่วัดเลยขึ้นเลยมาถ่ายถ่ายมั่ง ยังไม่ทราบว่าสามสิบนี้จะปลดล็อกหรือเปล่ายังไม่ทราบนี่ผมก็ มันว่าเบื่อก็เบื่อเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันก็มันธรรมดาเพราะมันทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศเราประเทศเดียว นี่แหละครับนี่นี่นี่มาด้านด้านข้างแล้วก็มาด้านหลัง ช่วงนี้ถ่าย ช่วงนี้มันก็จะ มันจะจะเข้าช่วงบ่ายแล้วเนาะ นี่ครับถ่ายได้ โทรศัพท์มือถือแล้วครับใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายถ่ายถ่ายมาแล้วครับ นี่ มาด้านหลังนี่แหละครับเนี่ย ด้านหลังด้านหลัง ครับ นี่ สั่นเล็กน้อยนะครับ สั่นเล็กน้อย <laughs> นี่ด้านหลังครับนี่ผมว่า ท่าน เอฟ ซี ถ้าชมเนี่ยท่านคิดว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมคำนวณก็ไม่เคยถูกเหมือนกันนะ นี่นี่นี่ด้านข้างนะครับด้านข้าง ในเดี๋ยวด้านข้างนี่ด้านข้างนี่ผมก็ซูมมาดูนี่ด้านข้างนี้ก็ไว้ได้หน่อยหนึ่ง เพิ่งจะได้ข้างนี้อะ รู้สึกจะข้างนี้จะ เต็มนะมั้ง โอ้นี่ก็มาด้านหน้านี่ ให้เดี๋ยวผมถ่ายนี่นี่ ถ่ายหน้าวัดให้ท่านผู้ชมนะครับแต่ เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ นี่ก็ไปหน้าวัดนี่ อ่านี่ก็เป็นทางเข้าหน้าวัดแล้วครับพี่น้องนี่ครับทางเข้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ผมก็ ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับนี่ครับเป็นรีวิวไปด้านหน้าเนี่ยผมก็ขอจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับจาก มังกรแดงนะครับมังกรแดงช่องมังกรแดง Channel นะครับ ทีนี้ผมมาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ ไงก็ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ท่านพี่น้อง นี่ครับ มาหน้าโรงเรียนนี่แหละครับ โรงเรียน วัดหนองมะคังนะโรงเรียนบ้านหนองมะคัง จาอนุสรณ์ ตำบลท้อแท้อำเภอวัดโบสถ์ละครับ